สวัสดีนะคะ นักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับวิชาดนตรีนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้คุณครูจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องวิถีชีวิตไทย กับดนตรีและเพลงพื้นบ้านภาคกลางนะคะ โดยนางสาวปภาวีบุญเป๋าหรือว่า Kru Biw นั่นเองค่ะ ดนตรีและเพลงพื้นบ้านนะคะ มีความสัมพันธ์กับวิถีชีวิตของคนไทยนะคะ สะท้อนความเป็นอยู่ หรือแม้กระทั่งวัฒนธรรมของคนในแต่ละท้องถิ่น เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ควรอนุรักษ์ไว้สืบไปนะคะ ทีนี้คุณครูจะแยกออกเป็นข้อแรกนะคะ ดนตรีพื้นบ้านภาคกลางนะคะ มีการถ่ายทอดชีวิตความเป็นอยู่และกิจกรรมของคนภาคกลาง สร้างความสนุกสนานของคนในท้องถิ่นนะคะ เรามาดูเรื่องเครื่องดนตรีก่อนนะคะ เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคกลางนะคะ ได้แก่ จะเข้นะคะ เครื่องดนตรีชิ้นแรกนะคะ ก็คือจะเข้ มีด้วยกันทั้งหมด 3 สายด้วยกันนะคะ สายเอก สายทุ้ม และสายลวดนะคะ ลักษณะคล้ายๆตัวจระเข้นะคะ ต่อไปซอด้วงนะคะ มี 2 สายด้วยกัน บรรเลงด้วยกันสีนะคะ ลักษณะคล้ายๆด้วงดักสัตว์ของ ในสมัยก่อนนะคะ ต่อไป ซออู้ มีด้วยกัน 2 สายด้วยกันนะคะ บรรเลงด้วยกันสีเช่นกันค่ะ เสียงทุ้มต่ำนะคะ แล้วก็ซอ3สายนะคะ มีด้วยกัน 3 สาย บรรเลงด้วยกันสีเช่นเดียวกันค่ะ เสียงจะมีลักษณะเป็นก้องกังวานนะคะ เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคกลางต่อไปนะคะ ก็คือฉิ่ง ฉิ่งถือว่าเป็นเครื่องประกอบจังหวะนะคะ ของการบรรเลงดนตรีไทย หรือแม้กระทั่งการขับร้องเพลงไทยนะคะ ที่มีความสำคัญนะคะ เป็นตัวควบคุมจังหวะนะคะ ต่อไปนะคะ ฉาบ เป็นเครื่องตีที่ทำด้วยโลหะนะคะ ลักษณะคล้ายๆฉิ่งนะคะ ต่อไปกรับคู่หรือกรับเสภานะคะ เป็นเครื่องตีที่ทำด้วยไม้ค่ะ แล้วก็โมงนะคะ เป็นเครื่องตีที่ทำด้วยโลหะนะคะ บรรเลงโดยการตีนะคะ ให้เกิดเสียง ต่อไปนะคะก็คือระนาดเอกนะคะ เป็นเครื่องตีที่ทำด้วยไม้นะคะ บรรเลงโดยการตีนะคะ ให้เกิดเสียง ลักษณะเสียงที่เกิดขึ้นก็จะเสียงก้องกังวานนะคะ สดใส ต่อไประนาดทุ้มนะคะ เป็นเครื่องตีที่ทำด้วยไม้เช่นกัน ลักษณะเสียงที่เกิดขึ้นก็คือเสียงจะทุ้มต่ำนะคะ นุ่มนวล ต่อไปนะคะ ฆ้องวงใหญ่ค่ะ เป็นเครื่องตีที่ทำด้วยโลหะ บรรเลงโดยการตีให้เกิดเสียงนะคะ แล้วก็ฆ้องวงเล็กนะคะ เป็นเครื่องตีที่ทำด้วยโลหะเช่นเดียวกัน ข้อแตกต่างระหว่างฆ้องวงใหญ่และฆ้องวงเล็กอยู่ที่ ลูกฆ้องจำนวนลูกฆ้องนะคะ ก็คือฆ้องวงใหญ่มีทั้งหมด 16 ลูก ส่วนฆ้องวงเล็กมีทั้งหมด 18 ลูกนะคะ ขนาดของลูกฆ้องของฆ้องวงใหญ่มีขนาดใหญ่กว่าฆ้องวงเล็กนะคะ เสียงของฆ้องวงใหญ่เนี่ยก็คือจะเสียงต่ำกว่าฆ้องวงเล็กนะคะ เครื่องดนตรีพื้นบ้านภาคกลางต่อไปนะคะก็คือกลองยาวนะคะ ใช้บรรเลงในงานอุปสมบทงานบวชต่างๆนะคะงานประเพณีนะคะ เป็นเครื่องตีที่ทำด้วยหนังนะคะ ต่อไปขลุ่ยเพียงออเป็นเครื่องเป่านะคะ มีลักษณะเสียงที่นุ่มนวล แล้วก็ปี่ในนะคะ เป็นเครื่องดนตรีที่บรรเลงโดยการเป่าเช่นเดียวกันนะคะแต่เสียงที่เกิดขึ้นจะเสียงก้องกังวานนะคะแหลมสูงนะคะ ลำดับต่อไปนะคะก็คือหัวข้อเพลงพื้นบ้านภาคกลางนะคะ ภาคกลางเนี่ยเป็นภาคที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมซะส่วนใหญ่นะคะทำไร่ทำนาจึงเกิดเพลงพื้นบ้านเนี่ยขึ้นในเวลาที่ทำงานนะคะ เป็นการร้องเล่นนะคะเพื่อสร้างความสนุกสนานและผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยหลังจากการทำงานนะคะ มีหลายเพลงด้วยกันนะคะที่คุณครูยกตัวอย่างมานะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นี้ได้แก่นะคะ เรามาดูเพลงแรกนะคะเพลงแรกชื่อว่าเพลงเต้นกำรำเคียวนะคะ ชาวบ้านเนี่ยเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานก็คือทำนานะคะทำไร่ก็จะมาร้องเล่นกันนะคะหลังจากการทำงานแล้วเพื่อเป็นการผ่อนคลายนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีเสียงเพลงนะคะยกตัวอย่างนะคะให้ นักเรียนได้ฟังนะคะเพลงเต้นกำลำเคียวนะคะ
ว่าตัวพี่นี้จะลาน้องสุดจะไหลเอ่
เอ
ย
อเอ้ยไล่เลยว่าตัวพี่นี้จะลาน้องสุดจะอะไร ลาแล้วเวลามันหมดพอดีอะ กันนี้มาเจอกัน
ประมาณนี้นะคะอันนี้คือ เต้นกำรำเคียวนะคะ เพลงต่อไปนะคะก็คือเพลงเกี่ยวข้าวนะคะเพลงเกี่ยวข้าวนี่ลักษณะก็คล้ายๆกับเต้นกำรำเคียวนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนได้ฟังนะคะเพลงเกี่ยวข้าว
ละ สตอรี่สุดท้าย ไม่เอาไม่ทำแล้วนะแบบไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเราสักครู่นะคะสำหรับเพลงเต้นกำลำเคียวและเพลงเกี่ยวข้าวเนี่ยก็คือจะใช้ร้องประกอบการทำงานนะคะ ของการทำนาทำไร่นะคะ
เฮ้ เฮ้ ฉันจะขอตั้งกระทู้นะถามแกดูแล้วเพื่อรับสมอง เฮ้ เอาเฮ้ เป็นคำถามเรื่องวันแม่ ให้ตัวแกละตอบให้ถูกต้อง เฮ้ ถ้าตอบผิดนะแกโดนตีสักสามทีเลยตามพลอง เฮ้ เอาเฮ้ ถ้าตอบถูกนะฉันให้แกตีถ้าตอบถูกฉันให้แกตีเอา30 ทีเลยรับรอง
ประมาณนี้นะคะ เพลงเกี่ยวข้าวเนี่ยก็จะร้องรับด้วยลูกคู่นะคะ ที่เราว่าเฮเอาเฮเฮนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับเพลงต่อไปก็คือ เพลงอีเซลนะคะ เดี๋ยวเราจะ ให้นักเรียนได้ฟังเพลงอีเซลนะคะ
แล้วมึงขึ้นสูงเงี้ย
พระนมหัด10 นิ้วขึ้นวางคิ้วทางคู่
แล้วทางคู่
ไหว้ทุกท่านผู้ดูกันเนาะไม่ว่าผู้ใดนะท่านจะขอคะแนนที่เป็นผู้แทนคณะ เมตตาฉันเถิดนะจ๊ะฉันละคนละจริงใจ จะบริหารคณะมหาเต็มแล้วก็ให้ดี แล้วให้ดี
ประมาณนี้นะคะลำดับต่อไปนะคะก็คือลำตัดนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนได้ฟังนะคะลำตัดนะคะ
รวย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  ถูกหวยไปทั้งตะปี รวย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  นะถูกหวยไปทั้งตะปี ฝันดี ตีเลขเด็ด เอ้ยว่าฝันดีตีเลขเด็ด ตา
ประมาณนี้นะคะลำดับต่อไปนะคะก็คือเพลงเรือนะคะ เพลงเรือก็คือในสมัยก่อนก็คือจะร้องเล่นบนเรือนะคะ เดี๋ยวจะมาฟังตัวอย่างเพลงเรือนะคะ
เออ นอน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  หาย
เชียบ
เยียบ เชียบ เยียบ
เชียบ
ประมาณนี้นะคะ ก็คือจะร้องเล่นบนเรือนะคะสำหรับเพลง3เพลงนี้คะก็คืออีแซวลำตัดแล้วก็เพลงเรือนี้จะใช้ในการร้องนะคะในงานรื่นเริงต่างๆนะคะเป็นการสร้างความสนุกสนานนะคะไม่ว่าจะเป็นงานประเพณีสงกรานต์หรืองานวันลอยกระทงนะคะ ต่อไปนะคะ จากที่นักเรียนได้ฟังไปแล้วนะคะ ก็คือเพลงพื้นบ้านภาคกลาง ทีนี้อันนั้นเมื่อกี้ก็คือการด้นสดนะคะ การด้นสดก็คืออะไร การด้นสดก็คือการคิดเนื้อร้องขึ้นนะเดี๋ยวนั้นนะคะ ก็คือใช้อาศัยไหวพริบปฏิภาณของผู้ร้องนะคะ ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง ยังเหลืออีกหนึ่งเพลงนะคะ ก็คือเพลงกล่อมเด็กนะคะของภาคกลางนะคะ ใช้ในการร้องขับกล่อมให้เด็กนอนหลับนะคะ แสดงถึงความผูกพันของแม่นะคะ ที่มีต่อลูกนะคะ เดี๋ยวจะให้ฟัง เพลงกล่อมเด็กของภาคกลางนะคะ
วัดเอ๋ยวัดโบสถ์ มีตาลตโนด อยู่เจ็ดต้น พ่อขุนทองก็ไปปล้น ป่านชะนี้ ไม่เห็น มา
ประมาณนี้นะคะสำหรับเพลงพื้นบ้านภาคกลางก็จบไปแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับเพลงพื้นบ้านภาคกลางนะคะ ทีนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงพื้นบ้านภาคกลาง สิ่งที่นักเรียนได้รับวันนี้นะคะก็คือ เรื่องเครื่องดนตรีนะคะของ เครื่องดนตรีและเพลงพื้นบ้านภาคกลางนะคะเครื่องดนตรีก็แบ่งเป็นดีดสีตีเป่านะคะ ส่วนเพลงพื้นบ้านภาคกลางเนี่ยก็ได้แก่นะคะ เพลงเต้นกำลำเคียว เพลงเกี่ยวข้าวนะคะ ที่ใช้ร้องนะคะ ประกอบการทำงาน ต่อไปกลุ่มของจัดงานรื่นเริงก็จะมีพวกเพลงอีแซวลำตัด แล้วก็เพลงเรือนะคะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือใช้ในการร้องขับกล่อมนะคะ เพื่อลูกน้อยนะคะ ให้นอนหลับเป็นการสร้างความผูกพันของแม่ที่มีต่อลูกก็คือเพลงกล่อมเด็ก หวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนนะคะ ความรู้ครั้งนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากนักเรียนนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ YouTube ช่อง Kru Biw นะคะ KRU เว้นวรรคนะคะ BIW นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ